นายอนุกูล กรันเมธากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่วิทยา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ ประธานสาขาประจำจังหวัดอุทัยธานี สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รองประธานกรรมการเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการมัธยมศึกษาจังหวัดอุทัยธานี คณะอนุกรรมการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดอุทัยธานี ประธานกรรมการสหวิทยาเขตพนารักษ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท คณะกรรมการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคติดต่ออำเภอบ้านไร่ คณะทำงานแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด กลุ่มเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของผู้จัดทำข้อตกลง คือ บ้านไร่โมเดล รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่การเป็นโรงเรียนนวัตกรรม Innovative School โรงเรียนบ้านไร่วิทยา ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษา ที่จำเป็นต้องมีการศึกษาเกี่ยวกับนวัตกรรม ที่จะนำมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพทางด้านการศึกษา เช่น การพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย การผลิตและพัฒนาสื่อใหม่ๆ เพื่อตอบสนองการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้สร้างนวัตกรรม มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เปลี่ยนผู้เรียนให้เป็นนวัตกร ตลอดจนการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในระบบการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาสู่การเป็นโรงเรียนนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้บ้านไร่โมเดล เป็นรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่มุ่งสู่การเป็นโรงเรียนนวัตกรรม ได้นำทฤษฎีเชิงระบบ และกระบวนการของวงจรคุณภาพมาประยุกต์ใช้ โดยการสำรวจสภาพปัจจุบัน สภาพปัญหา วิเคราะห์ความต้องการ โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis วางแผนออกแบบรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่การเป็นโรงเรียนนวัตกรรม ที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นำรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่มุ่งสู่การเป็นโรงเรียนนวัตกรรม ที่เรียกว่าบ้านไร่โมเดล มาดำเนินงานตามแผนพัฒนาสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี จากนั้นประเมินผลและตรวจสอบรูปแบบการบริหารสถานศึกษา โดยใช้บ้านไร่โมเดลที่กำหนดตัวชี้วัดออกเป็น 5 ด้าน และให้ข้อมูลย้อนกลับ โดยสะท้อนการดำเนินงานตามสภาพจริง และนำข้อมูลนั้นมาปรับปรุง พัฒนา แก้ไขรูปแบบการบริหารสถานศึกษา จนกว่าจะบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ภาพความสำเร็จ รางวัลสถานศึกษา ได้แก่ โล่เกียรติยศ โรงเรียนที่ผ่านการประเมินการพัฒนาศักยภาพครู เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัล OBEC QA ของโรงเรียนในโครงการยกระดับคุณภาพสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนปลอดบุหรี่ต้นแบบระดับเขต เขตสุขภาพที่ 3 ผลงานดีเด่นระดับเงินและระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทองค์กรด้านการศึกษา และประเภทเครือข่าย การประกวดองค์กร ดูแลห่วงใยใส่ใจป้องกันเอดส์ในที่ทำงาน จากกระทรวงสาธารณสุข รางวัลระดับเหรียญทอง ผลงาน1โรงเรียน1นวัตกรรม ระดับประเทศ โดยครุสภา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสวท โอเบกอวอร์ดระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสวท โอเบกอวอร์ดระดับชาติ ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย การเป็นวิทยากรนำกระบวนการไปสู่แผนปฏิบัติการ การจัดทำแผนการขับเคลื่อน กระบวนการและนวัตกรรม จากงาน MOE Mini Hackathon 2022 เพื่อแก้ปัญหา Learning Loss ของสพฐ การได้รับแต่งตั้งเป็นวิทยากร และคณะทำงานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ตอบสนองสมรรถนะตามบริบท AL Hero Learning Community ของสพฐ การเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรม โดยการเข้าร่วมเครือข่าย LCOP School Network ของ Institute of APEC Collaborative Education ของสาธารณรัฐเกาหลีใต้ ภายใต้กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก APEC ผลการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้บ้านไร่โมเดล ของนายอนุกูล กรันเมธากุล ทำให้โรงเรียนบ้านไร่วิทยา มีการพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษา เพื่อตอบสนองการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้สร้างนวัตกรรม เปลี่ยนผู้เรียนให้เป็นนวัตกร มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง